สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะทั้งใกล้ทั้งไกลพี่น้องฟัง เมืองนอกเมืองนาก็นะคะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้พี่ใจก็จะพาสรุป4นอยของวันที่27กันนะคะเพื่อนๆเราก็มาเริ่มจาก ฮานอยพิเศษฮานอยเฉพาะกิจกันก่อนเนาะฮานอยเฉพาะกิจพี่ใจให้เด่นที่5กับ7นะคะผลออก073นะคะมาที่7คือ73นะคะตัวติ๊กให้ด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ต่อไป รอบพิเศษนะคะเพื่อนๆรอบพิเศษพี่ใจให้เด่น6 8กับ6เนาะผลออก3 5 1กับ3 1นะคะ พี่ใจพูดประจำเนาะ8กับ3ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดใครหยิบตัว3ไปก็จะโชคดีเนาะ อันนี้พี่ใจก็หลุดไปนะคะ ส่วนปกติเด่น7กับ5นะคะเพื่อนๆผลที่ออก0 1 1 2 9อันนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆหลุดไปเช่นกันนะคะ ส่วน VIP นะคะส่วน VIP ก็ให้เด่น2กับ6นะคะเพื่อนๆผลออก6 1 5 7 4ก็เข้าแค่หลักร้อยตัววิ่งนะคะเพื่อน แต่ว่าในเด่นรวม5กับ7มานะเพื่อนๆ15กับ74นะคะถ้าเกิดใครหยิบจับตัวที่เป็น ในเด่นรวมนะคะเพื่อนเพราะว่าพี่ใจพูดประจำว่าใครจะใช้ในเด่นรวมไปเทียบไปใช้รอบไหนก็หยิบไปนะคะถ้ามาอยู่กับพี่ใจ บางคนบอกว่าโอ้ยเยอะจังเลยลายตาไปหมดก็ตัวเลขที่เยอะคือมีแอดมินนะคะเขาบอกว่า FC นะคะ พี่รูดคืออะไรพี่ใจก็เลยต้องทำให้ดู FC ใหม่ค่ะเพราะ FC เก่าเขาก็น่าจะรู้เนาะคือรูดถ้าเด่น5ก็รูดตั้งแต่50ถึง59นะคะเพื่อนๆอันนี้ทำให้ FC ใหม่ดูนะคะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเนาะเขาเข้ามาใหม่เขาก็อยากรู้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปพี่ใจก็จะไปของวันที่28เลยนะคะเพื่อนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเพื่อนๆจ๋า วันที่28นะคะ ตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณนะเพื่อนๆจ๋ามีเข้ามีหลุดเนาะบางวันก็เข้าหมดทั้ง4นอยเข้าบนเข้าล่างบางวันก็ หลุดไปก็มีนะคะเพื่อนอย่างเมื่อวานเนาะที่ให้พูดก็เข้าแค่เฉพาะกิจนะคะเพื่อนก็สู้กันไปนะคะเพื่อนโอเคเรามาวันที่28นะคะ4นอย เจาะเด่นเน้นรอบให้นะคะพี่ใจก็ให้เด่นรวมนะคะเด่นที่รวมก็4 5 3 2นะคะ ตัวเด่นก็จะอยู่ที่1 3แล้วก็2นะ แล้วก็เฉพาะกิจพี่ใจให้เด่นที่4กับ3นะคะวิ่งรูดเหมือนเดิมนะคะ3ก็จะตัวแทนเป็น8นะคะของพี่ใจพี่ใจจะบอกประจำนะคะถ้า3ก็ระวัง8ถ้า8ก็ระวัง3เขาจะเป็นตัวเดียวกันเขาชอบกลับกันนะคะเพื่อนพี่ใจก็ไม่เข้าใจว่า สำหรับตัวพี่ใจมันเป็นแบบนั้นบางคนเขาเจาะก็จะมาเลยนะคะสำหรับตัวเจาะพี่จะให้ใส่ ดาวแดงไว้ที่ชอบนะคะถ้าไม่ชื่นชอบก็สามารถจะเอาไปเทียบกับแอดมินท่านอื่นได้นะคะเพื่อนๆกับ FC แอดมินโอ้ยพูดไม่ถูก ต่อไปรอบพิเศษนะคะเพื่อนให้เด่น1กับ8นะคะ8กับ3พี่ใจก็ทำไว้เนาะเป็นตัวเดียวกันนะคะวิ่งรูดตัวเจาะสีแดงไว้ให้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็ปกตินะคะให้เด่น5กับ3นะคะวันนี้ให้เด่น1กับ3นะคะเด่น1กับ3นะคะแล้วก็2ด้วยนะคะเพื่อนก็ มี5กับ3เนาะ3ก็จะเป็น8พี่ใจก็เขียนกำกับไปให้นะคะ ส่วน VIP นะคะส่วน VIP ก็ ไปที่1กับ6นะคะ6ก็เป็น9นะคะแล้วก็รอบนี้จะได้2นะคะได้2ด้วยนะคะเพื่อนอีกสูตรหนึ่งนะ ได้2กับ5พี่ใจก็จับมาดูถ้าใครจะเอา2กับ5ก็ได้นะคะ สำหรับตัวเด่นก็3กับ2แล้วก็1นะคะเพื่อนๆก็ดูตรงที่มี1มี3มี2นะพี่ใจติ๊กไว้นะคะ แต่หรือเพื่อนๆจะเอาจับกันในนี้ก็ได้นะคะเพื่อนหรือจะเอามาจับ นะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้นะคะก่อนออกไปก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆที่กำลังหัดคานหัดเดินตอกแตกตอกแตกนะคะเพื่อนก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆนะคะเพื่อนจ้ะสวัสดีค่ะ